ค่ะวันนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เรา ทำเมนูหอยแล้วนะคะนี่ หอยวันนั้นที่เราไปเก็บนะคะเราก็ แช่หอยเปลี่ยนน้ำให้หอยเอ่อ ได้สามน้ำสี่น้ำแล้วเนาะ เออเราทิ้งหอยไว้แช่น้ำสะอาดนะคะ เอ่อได้หนึ่งวันหนึ่งวันกว่าเนาะ แล้ววันนี้เราก็จะเอามาทำเมนูอาหารกัน สาเหตุที่เราแช่นะคะก็เพื่อให้ สิ่งสกปรกที่ติดกับหอยมามันได้คายออกเนาะแล้วก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆจะได้ทำให้มันเป็นการทำความสะอาดหอยอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ นี่นะคะคือ เราจะทำหอยก็คือเราเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าถิ่นหอย ถิ่นหอยหรือว่าอะไรสักอย่างเนี้ยเออเอาเอา ส่วนแหลมๆตรงเนี้ยออกเนาะอืมส่วนแหลมๆตรงเนี้ยเอาออกแล้วก็เหลือไว้สักประมาณแค่สองสองท่อนของหอยตรงเนี้ยหัวอันเนี้ย เพราะว่าเราจะเอาไปทำเมนูหอยจุ๊บแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่หอยที่เขาเอาไปทำหอยจุ๊บนะ นี่เนาะแต่ว่าอันนี้ก็สามารถทำได้เนาะโอเคเดี๋ยวจะลองจะทำให้ดูเนาะ อันนี้นะคะก็ถือหอยแบบนี้ก็คือเอาส่วนที่แหลมๆตรงเนี้ยคว้านไว้ คว้านไว้แนบแนบไว้หรือว่าถือยังไงให้ให้มันพยายามทำให้มันป้องกันตัวเองไม่ให้บาดมือเนาะ ก็ถือให้แน่นแล้วก็ให้ชิดกับเขียงนะคะแล้วก็เอา มีดด้านนี้นะคะด้านที่ไม่คมนะคะ ตีหอยตรงนี้ไม่ใช่ตี ทุบหอยออกเนี่ย เนี่ย ให้มันเหลือแค่นี้ นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ แล้วเวลาเรากินอันนี้ทั้งเปลือกนี้เราก็จะเอาไปทำแกงไปเลยนะคะเวลาเราจุ้มหอยก็คือจุ๊บตรงนี้มันจะได้ออกเพราะว่าถ้าเราไม่เอานี้ออก ไม่เอาหางตรงนี้ออกนะคะมันเวลาเราจุ๊บมันก็จะไม่ออกนะคะโอเคเดี๋ยวเราทำการ ทำให้หมดทั้ง ทั้งถ้วยนี้แล้วเนาะ เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอันนี้โตโตสุดก็ประมาณนี้แล้วนะคะ มันโตได้แค่นี้ <coughs> โอเค เดี๋ยวทำกันดีกว่าเนาะ มันก็แข็งๆหน่อยนะแข็งมาก ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมี หอยที่เรา ทานไว้ นะคะ ล้างสะอาดแล้วเนาะ ล้างไปสิบกว่าน้ำแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้หัวปลี หัวปลีเราจะเอาขยี้ขยี้เพื่อไม่ให้มัน เอ่อฝาดเนาะ แล้วก็ <coughs> ให้มัน น่ากิน มั้ง <laughs> แล้วก็อันนี้คือพริกแกงนะคะ แล้วก็ใส่ อันนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้มารีวิวอันนี้นะ อืม อันนี้ก็คือกะทิ แล้วก็ ก็จะมียอดฟักแม้ว แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นผัก สมุนไพรทางชนเผ่าเนาะ ที่เขา ชอบบอกว่าเอาไปต้มกับเนื้อไก่แล้วจะเป็นยา ยาดีบำรุงร่างกายนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ด้วย อันนี้หอมมาก ปรุงรสด้วย น้ำปลานะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เปิดแก๊สทำให้หม้ออันเนี้ย <coughs> ทำให้น้ำมัน ซึมให้หมดก่อนเนาะ อืม เสร็จแล้ว เราก็ใส่กะทิลงไป เพื่อเคี่ยวกะทิเนาะ ให้กะทิมัน แตกมันนะคะ ไฟเบาๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไฟแรงนะ เสร็จแล้วใส่พริกแกงนะคะ หนึ่งถุง นี้พริกแกงได้มาจากตลาดเนาะ หอมเลย แล้วก็เตรียมน้ำนิดหนึ่งเนาะ ใส่น้ำนิดนึง หอมมาก เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนนะคะ ต้องใส่เกลือนิดนึงนะคะ ค่ะนี่นะคะ พอเดือดแล้ว เดี๋ยวเราให้เดือดอีกสักแป๊บนึงเนาะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาหอยไปต้มก่อนนะคะ ไปใส่ใส่ก่อนเพื่อให้หอยมันสุกก่อนนะ ใช้มือเอาเนาะ เพราะว่าถ้าเทมันมีน้ำนะคะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย น้ำจะน้อยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ร้อน อันนี้เราก็รอค่อยๆให้ไฟ อย่าเร่งไฟ เอ่อ แรงนะคะ เราก็เอาไฟปานกลางนะคะ ค่อยๆ เพื่อจะทำให้หอยมันสุก โอเค อันนี้เดือดนานแล้วเนาะ เราก็ เพิ่มเติมนะคะ คือเราใส่ตะไคร้เพื่อ ให้หอมนะคะ ใส่หัวปลี ใส่ให้หมดเลย หอมมากนะคะ อ่า ตอนนี้เดือดแล้วนะ เดือดมากแล้วเนาะ แล้วก็ ขั้นต่อไปเราก็ใส่ผักนะคะ ใส่ไปเลย ไม่รู้ว่าเป็นแกงอะไรนะ อันนี้แกงบนดอยเขา เราก็ทำไปของเราเนาะ ก็ตั้งชื่อว่าแกงคนดอยทำ ฝีมือคนดอยเนาะ มันจะเหมือนหอยจุ๊กไหม แกงหอยจุ๊ก โบแมน โบแมนเนาะ วันนี้เราไม่มีชะอมนะคะ เราก็เลยใช้ อันนี้นะคะ ผักชีฝรั่งใช่ไหม เขาเรียกว่าผักชีฝรั่งไหม อืม อันนี้ใส่แทน เราก็ ชิมแล้วก็ปรุงรสนะคะ อร่อย น้ำปลา ปิดแก๊สเลย ใส่ใบฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่ง อืมเพิ่มความหอมเลยนะคะ ชิมอีกรอบนึง ตะกี้เราปรุงแล้วเนาะ โอ้ย อร่อย แซ่บมาก เดี๋ยว <coughs> ตักใส่จานน้องเสิร์ฟแล้วนะคะ แกงหอยจุ๊กของ คนชนเผ่านะคะ วิธีการจุ๊หอย อ่า ดูคนสาธิต
ฮะ เจ้า
<coughs> วิธีการจุ๊หอยนะคะ เอาจุ๊ยังไง สอนหน่อย
จับแล้วนะฮะนี่
เดี๋ยว
ใส่ปากเลย
อ๋อ ก็คือ ดูดตรงนี้นะคะ ใส่ปากจุ๊บ แล้วก็ดูดเข้าปากตัวเอง โอเค
นี่นะฮะ
โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝาก ติดตาม ฝาก ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ